ครับวันนี้เรามาดูเมนูง่ายๆกันสามารถทำกินที่บ้านหรือว่าทำในงานเลี้ยงก็ได้นั่นคือเมนูอะไรครับผม
ค่ะ เบคอนพันเห็ดเข็มทองค่ะ
หรอทำง่ายไหมครับ
ง่ายมากค่ะเพราะว่าเครื่องปรุงเรานะคะก็สามารถหาซื้อได้ง่ายๆค่ะตามซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านนะคะ
อ๋อถ้าน้องนุ่นทำได้แสดงว่าง่ายจริงๆนะครับผมนั้นเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบแล้วกันนะครับ
ค่ะนุ่นทำได้ทุกคนทำได้ ค่ะค่ะสำหรับเครื่องปรุงนะคะก็จะมีเบคอนค่ะเห็ดเข็มทองแครอท หน่อไม้ฝรั่งข้าวโพดเกลือแล้วก็พริกไทยดำค่ะ
เอ๊ะเมื่อกี้คุณนุ่นบอกว่าเป็นเบคอนไผ่เข็มทองทำไมมีผักเยอะจังเลยครับทั้งแครอททั้งข้าวโพดทั้งหน่อไม้ฝรั่งเออ
ค่ะก็คือว่า เมนูจริงๆคือเบคอนพันเห็ดเข็มทองนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะแบบว่าเอาอย่างอื่นมาพันด้วยเช่นเบคอนพันหน่อไม้ฝรั่งเบคอนพันข้าวโพดหรือเบคอนพันแครอทเราก็สามารถทำได้ง่ายค่ะเพราะว่าเราก็พันวิธีเดียวกัน
อืม อ๋อเพิ่มสีสันด้วยใช่ไหมครับเพิ่มวิตามินเพิ่มหลายๆอย่างใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อไม่น่าถึงคุณนุ่นถึงสวยอย่างนี้เพราะว่ากินผักเยอะอย่างนี้นี่เองนะครับอืมโอเคนั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันละกันนะครับหรือว่าถ้าใครต้องการหาสูตรอาหารอื่นๆหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่กินต่างๆเข้าไปดูที่เว็บเราได้นะครับ
ค่ะ
www.foodtravel.tv ครับ นะครับนั้นเรามาดูวิธีการทำนะครับเดี๋ยวน้องนุ่นจะสาธิตให้ดูใช่ไหมครับเริ่มจากอะไรก่อนเอ่ย
ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาหั่นเห็ดเข็มทองกันนะคะเพราะเวลาเราซื้อมาเนี่ยเราก็ช่วยมาล้างก่อนด้วยนะคะเพราะว่าตอนที่มันซีลมามันก็จะสกปรกมีรอยแบบว่าดินดินอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราก็ตัดก้นทิ้ง
อ๋อครับ เหรอ เหรอครับ
ประมาณนี้
เยอะไปไหมครับ
โอเคนะคะ
เหรอแล้วส่วนที่เหลืออย่างนี้เราเอาไปทำอะไรได้บ้างฮะหรือว่าทิ้งอย่างเดียวเลย
ก็ตัดท่อนเนี้ยค่ะแล้วก็ไปทำพวกน้ำซุปเช่นแบบว่าพวกมิโซะซุปอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะเพราะว่าจะมีพวกดินติดอยู่
อื ม เหรอครับ เหรออ๋อคุณนุ่นทำอาหารเก่งจังเลยอืมรู้เคล็ดลับเยอะแยะเลยนะครับเนี่ย
ค่ะเพราะว่านุ่นเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราค่ะ
อ๋อเหรอครับผมเพิ่งรู้นะเนี่ยอืม
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว จริงๆนุ่นแอบทำการบ้านมาก่อนแล้วค่ะ
อ๋อเหรอครับอืม
ใช่ค่ะ นี่นะคะ
อ่ะแล้วผักอื่นๆหั่นยังไงอะครับ
อันนี้นะคะต่อไปก็จะเป็นแครอทค่ะเราก็หั่นให้มันแบบว่าเล็กๆให้เราง่ายต่อการพันนะคะแล้วก็
อืม อืม
อย่าให้มันหนามากเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะสุกช้า
เออ เหรอครับ
ค่ะ นี่นะคะหั่นให้เป็นสี่เหลี่ยมประมาณนี้
อืม
ง่ายไหมคะ
ง่ายครับอืม
ง่ายนะคะ
คุณนุ่นทำได้น่าจะง่ายจริงๆด้วยนะครับ
ค่ะทุกคนก็ทำได้ค่ะ
เหรอฮะอืม
ค่ะอันดับถัดมานะคะเราก็จะมาหั่นข้าวโพดกันค่ะ
อืม พวกนี้ใช้ข้าวโพดอะไรครับเนี่ย
ข้าวโพดอ่อนค่ะ
เหรอครับใช้ข้าวโพดเป็นฝักๆใหญ่ๆได้ไหมฮะ
ได้ค่ะนั้นเราไปต้มนะคะใส่เกลือนิดนึงอร่อยค่ะ
อ๋อ เหรอครับ
อันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็หั่นครึ่งค่ะเพราะว่าทั้งอันก็คงจะใหญ่ไปเนาะ
อืม
นี่ หรือว่าถ้าเกิดไปซื้อข้าวโพดมาที่มันแบบว่าข้าวโพดอันเล็กๆอะค่ะก็ใช้ทั้งอันเลยก็ได้
ครับ เหรออย่างนี้ข้าวโพดกระป๋องก็ได้ใช่ไหมครับ
ตามศรัทธาเลยค่ะ
อืมครับนั้นเรามาเริ่มจากการหั่นเบคอนแล้วก็ห่อเลยดีไหมครับ
ใช่ค่ะดีค่ะเพราะว่า
เอาเลยครับ
อันนี้นะคะเบคอนถ้าเกิดว่ามันยาวมากอย่างนี้เราก็หั่นครึ่ง
อืม ครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับอืมมันจะง่ายในการห่อใช่ไหมครับผมนะครึ่งหนึ่ง
ใช่ค่ะ ก็ง่ายในการห่อแล้วก็ทำให้มันสุกเร็วอะค่ะไม่งั้นก็ถ้ามันอยู่กันหลายชั้นก็อาจจะข้างนอกไหม้ข้างในไม่สุกได้นะคะ
เหรอครับ อืม
อันนี้เราก็ ห่อเห็ดเข็มทองก่อนเนาะ
ครับ
ก็ชอบมากชอบน้อยก็ตามใจนะคะว่าอยากได้แค่ไหน
อืม อืม
นี่เราก็เนี่ยค่ะม้วน
โอ้โหเป็นงานฝีมือจริงๆครับ
ใช่ค่ะเหมาะมากค่ะกับงานปาร์ตี้นะคะ
อืม
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอา ไม้จิ้มฟันนะคะอันเล็กๆก็ตัดครึ่งก็ได้ค่ะแล้วก็เสียบลงไปอย่างนี้นะคะ
เหรอครับ อืม วันนี้เป็นค็อกเทลปาร์ตี้ได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ค่ะได้
อื
อย่างนี้เราก็เรียงไว้
ม แสดงว่าคุณนุ่นนี่ชอบจัดปาร์ตี้บ่อยๆใช่ไหมครับถึงทำอาหารปาค็อกเทลปาร์ตี้ได้ด้วยอืม
ค่ะ ได้ค่ะทำได้ทุกอย่างค่ะ
อืม
แล้วถ้าอยากจัดปาร์ตี้เข้าไปในเว็บไซต์เราค่ะ
อ๋อมีอาหารอย่างอื่นใช่ไหมครับ
ดีไหมคะ ใช่ค่ะเราจะมีสอนวิธีทำค็อกเทลอย่างเงี้ยค่ะน้ำค็อกเทล อย่างนี้ พอเดี๋ยวเราก็จะมาลองเปลี่ยนทำ
ครับ
แครอทกันบ้างนะคะก็วิธีการห่อก็ง่ายค่ะเหมือนเดิมเลย
โหสีสันสดใสขึ้นเลยนะครับจากสีขาวเป็นสีแดงไม่น่าถึงมีทั้งสีเขียวสีเหลืองแน่ๆอืม
ใช่แล้วค่ะ ใช่ ใครชอบอะไรก็ได้เลยค่ะตามสบาย
อืม
อันนี้เหมือนกันก็กลัดลงไป
แล้วผักอย่างอื่นที่เอามาห่อเนี่ยนอกจากสี่อย่างนี้ห่ออะไรได้อีกอะครับผม
ก็แล้วแต่ชอบอะค่ะชอบอะไรก็ห่อได้ค่ะ
เอาเลย
ค่ะตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็พันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอ้สวยงามมากเลยครับคุณนุ่นทำเก่งมากเลย
ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะง่ายๆค่ะบอกแล้วว่าเมื่อกี้พันแล้วก็เอาไม้จิ้มฟันเสียบก็ได้แบบนี้
อืม เหรอครับแล้วเราต้องปรุงรสยังไงครับเนี่ย
ก็สำหรับเครื่องปรุงนะคะเดี๋ยวเราก็ใส่เกลือนิดนึงพริกไทยแล้วก็อาริกาโน่ค่ะ
อืม อ๋อเหรอครับแล้วออริกาโน่นี่เพื่อไว้ทำไมครับ
ก็คือจะทำให้มีกลิ่นหอมมากขึ้นค่ะ
อ๋อครับผมโอเคนั้นเดี๋ยวเรามาทอดกันเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะ
เริ่มจากทอดอะไรก่อนดี
เราทอดเห็ดก่อนเลยไหมคะ
ได้ครับ
นี่นะคะ
ไฟกลาง
เราก็ใช้ไฟอ่อนนิดนึง
ไฟกลางๆอ่อนๆนะครับ ลงไปพร้อมกันเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็โรยเครื่องเทศใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
โรยอะไรเกลือใช่ไหมครับ
เกลือ ค่ะอันนี้ก็
แล้วก็พริกไทยใช่ไหม
พริกไทยค่ะ
ใส่เยอะๆก็ได้นะครับผมชอบกินพริกไทยหอม
โอเคค่ะได้ค่ะ by request ค่ะ
ๆเยอะอีกหน่อยก็ได้ครับจะได้สีสันสวย กลิ่นหอมมากเลยครับ
ใช่แล้ว
ใส่ออริกาโน่สักนิดนึง
นี่ก็พลิกบ้างนะคะมันจะได้สุกทั่วถึง
จะได้ไม่ไหม้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่ามันสุกแล้วเสร็จแล้ว
ค่ะ ก็ ดูเอาอะค่ะถ้ามันเริ่มนิ่มแล้วหรือว่าอย่างแบบหน่อไม้ฝรั่งสีเริ่มแบบเขียวเข้มขึ้น
อืม เบคอนเริ่มเหลืองๆนิดนึงแสดงว่าใช้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
นี้ก็ใกล้ใช้ได้แล้วใช่ไหมครับผม
ใกล้แล้วค่ะ
นั้นเดี๋ยวเราขึ้นเลยแล้วกันนะครับขอจานนิดนึงนะครับ
ได้ค่ะ
ครับแล้วก็เอาขึ้นมาพักบนกระดาษ
ชับมันค่ะ
ครับผม หอมมากๆเลยครับ
ค่ะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราทอดเสร็จแล้ว
น่ากินมากๆเลยครับ
เป็นไงบ้างคะ เดี๋ยวเราก็มาจัดลงจานกัน
อืม ครับ มีหลายสีจริงๆด้วยเขียวส้มเห่ลืองแล้วก็สีขาวนะครับ
ใช
พระเอกเราคือเห็ดเข็มทองนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะตอนทานก็อย่าลืมเอาไม้จิ้มฟันออกก่อนนะคะ
อืม อืม
งั้นเดี๋ยวจะส่งโรงพยาบาลกันได้
ครับ เอ๊ะแล้วจริงๆข้าวโพดเนี่ยเราควรจะหั่นเล็กๆด้วยใช่ไหมครับตอนมาทำเนี่ยครับจะได้สุกง่าย
ใช่ค่ะเพราะว่ามันใช่ค่ะเพราะปกติมันสุกยาก
แครอทด้วย อ๋อครับ
หรือถ้าเกิดว่าอยากได้แบบเร็วๆอะค่ะก็เอาไปต้มก่อน
อืม
น่าทานด้วยนะคะไม่ใช่สวยอย่างเดียว
น่าทานน่าทานอร่อยอร่อยหรือเปล่าครับเดี๋ยวต้องชิมสักหน่อยนะฮะ
นี่ ชิมได้เลยค่ะรับประกันฝีมือค่ะ
เหรอครับ เหรอ
อืม
ถ้าผมชิมตอนนี้จะเสียมารยาทไหมครับ
ไม่ค่ะเต็มที่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมขอชิมสักหน่อยนะครับฝีมือคุณนุ่นนานๆจะได้ชิมสักทีนะครับ
ได้ค่ะ เป็นไงบ้างคะ
อืม อร่อยมากๆครับ
ใช่ค่ะไม่อร่อยก็ต้องบอกอร่อยใช่ไหมคะ
อืม อืมอร่อยจริงครับยังไงครับเสร็จแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไหนไหนให้ทางบ้านดูหน่อยครับว่าเป็นยังไงสัดเสร็จแล้ว
ได้ค่ะ นี่เลยค่ะ
อืม เบคอนพันเห็ดเข็มทองนะครับแล้วก็ผักอื่นๆนะครับเมนูที่ทำง่ายมากๆใครอยากทำ
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
ทำได้ตามได้นะครับผม
ค่ะ